ระทึกเหลือเกิน ใจกลางเมืองหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ากลางวันแสกๆใช่ไหมคุณจอย
ค่ะ
ยังไงคลิปนี้
คือเอาอย่างนี้พอพูดเป็นคลิปใช่ไหมเดี๋ยวให้ดูก่อนแล้วให้คุณผู้ชมตัดสินเลยไหมคะว่ามันอุกอาจอย่างที่เราพูดหรือไม่อ่ะไปดูเหตุการณ์กันค่ะ
อืม
นี่ค่ะ ผู้หญิงที่วิ่งออกมาช่วยเนี่ยนะคะ
ฮะฮะ
ถูกประตูหนีบติดไปด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยรถก็ขับออกไปเลยนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ในช่วงเวลาประมาณหกโมงเช้าที่ผ่านมาค่ะ จะเห็นว่ามีผู้ชายนะคะ ลงมาจากรถเก๋งคันสีขาวคันนี้ แล้วก็วิ่งไป เหมือนกับอุ้มอ่ะอุ้มชายสูงอายุคนนึงนะคะ เข้าไปในรถ แล้วหลังจากนั้นก็คือพยายามที่จะออกรถไป แต่ว่ามีผู้หญิงอีกคนนึงพยายามที่จะวิ่งเข้ามาช่วย แต่อย่างที่เราเห็นเลยค่ะ ภาพก็เห็นชัดเจนแบบนี้นะคะในคลิปนี้ถูกนำมาโพสต์เอาไว้แล้วก็บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเช้าวันนี้ช่วงหกโมงเช้ามีคนร้ายสี่คนค่ะขับรถเก๋งมาแล้วหลังจากนั้นสามคนลงมาพร้อมกับอาวุธปืนหนึ่งกระบอกมาบังคับฉุดกระชากลากถูอุ้มผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของร้านรับแลกเงินสกุลต่างๆซึ่งอยู่ติดกับธนาคารของเมียนมาในพื้นที่ของเขตสองแม่ขาวเมืองท่าขี้เหล็กขึ้นรถไปก่อนที่ภรรยาของเขาจะวิ่งออกมาพยายามที่จะช่วยสามีแต่ก็นี่แหละค่ะถูกประตูรถเนี่ยหนีบติดไปแบบนี้เลยนะคะซึ่งตอนนี้ยังไม่ทราบชะตากรรมว่าตกลงแล้วทั้งคู่นั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อืม
รอการยืนยันในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ